สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอนนาสมิทธิ์พาเที่ยวนะคะ พาทุกคนมาจังหวัดนครนายกค่ะทุกคน อันนี้คือเช้าวันใหม่แล้วนะคะ คือพักที่น้ำตกนางรองฝั่งขวานั่นเองนะคะ มีที่พักมากมายให้ทุกคนได้เลือกนะคะ มีร้านอาหารด้วยนะ ลงเล่นน้ำหน้ารีสอร์ทได้เลยนะคะ ติดกับเขื่อนขุนด่านนะคะ มีบริการล่องแก่งด้วยนะทุกคน ใครที่มาเป็นหมู่คณะนะคะ ก็สามารถนะคะมาล่องแก่งเที่ยวกันได้เลย ที่จอดรถบริเวณนะคะ รอบๆนะคะ จะมี มากมายเลย หรือไม่ก็สามารถจอดรถนะคะ ข้างที่พักได้เลยนะคะ อาหารอร่อยราคาไม่แพงนะคะ มีทั้งอาหารไทยอาหารอีสานแล้วก็อาหารใต้ด้วยนะคะ ทุกคน ตื่นเช้ามาก็คือลงน้ำเลยค่ะ ก็ชุ่มฉ่ำยามเช้ากันเลยไปสิคะทุกคน เปียกปอนเลยค่ะ <laughs> เป็นช่วงบรรยากาศฝนตกพรำๆด้วยนะที่แอนนาสมิทไปนะคะ ทุกคน บรรยากาศคือดีมากดีงามสุดๆเลยค่ะ น้ำตกนะคะ น้ำใสใสเย็นชื่นใจค่ะ คุณมาเดี่ยวนะคะ ก็แช่น้ำนะคะ ซึมซาบนะคะ บรรยากาศน้ำตกเสียงน้ำตกนะคะ นอนไปเลยค่ะ น้ำก็ไหลนะคะ พร้อมกับเสียงธรรมชาตินะคะ แนะนำเลยค่ะที่พักที่นี่นะคะ น้ำตกนางรองฝั่งขวาค่ะทุกคน อันนี้ก็คือการมุดน้ำแล้วก็ขึ้นมาค่ะ การดำน้ำนั่นเองนะคะ ได้แป๊บเดียวค่ะทุกคน ได้แป๊บเดียว <laughs> มีการกระโดดนะคะ กระโดดจากไอ้ตรงโขดหินลงมาว่ายน้ำว่ายน้ำลงมาด้วยนะคะ <laughs> ส่วนแอนนาสมิทนะคะ ก็ตั้งหน้าตั้งตาค่ะสะบัดผมนะคะ อยากจะได้คลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ที่แบบสะบัดผมขึ้นมาบริเวณเหนือน้ำนะคะ ก็ take หลาย take มากเลยค่ะทุกคน <laughs> กว่าจะได้คอแทบเคล็ดค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็เพื่อความสวยค่ะ เอาจนได้ค่ะ มันต้องเป็นแบบ slow motion ค่ะทุกคนถึงจะได้ เนาะ อันนี้น่าจะ take ที่4อะค่ะ ถึงจะได้ภาพที่สวยงามแบบนี้นะคะ ทุกคน <laughs> ลองไปทำดูนะคะ ได้สมใจแอนนาสมิทแล้วค่ะทุกคน ปลื้มปริ่มเป็นที่สุดค่ะ หายานวดด่วนค่ะ <laughs> บริเวณรอบนอกนะคะ ก็จะเป็นมีป่านะคะ มีป่า มีต้นไม้มากมาย ร่มรื่นนะคะ มีภูเขานะคะ แอนนาก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มาถ่ายรูปกับน้ำตกค่ะ ดื่มด่ำบรรยากาศกันไปเลยนะคะ อันนี้คือเป็นกล้องสดนะคะ ทุกคน เป็นกล้องสดเลยนะ คุณมาเดี่ยวนะคะ มาถ่ายรูปให้แอนนาเสร็จแล้วก็ลงน้ำเล่นน้ำอีกรอบค่ะ เห็นน้ำเป็นไม่ได้ค่ะ คนคนนี้นะคะ ชอบจริงๆค่ะกับน้ำนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ดูเขาบอกว่าเหนื่อยกับงานแล้วนะคะ ก็ใครที่เหนื่อยกับงานอย่างคุณมาเดี่ยวนะคะ ก็มาพักผ่อนนะคะ ที่บ้านพักน้ำตกนางรองฝั่งขวาได้เลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นอย่างที่เห็นเลยค่ะ เดินทางกันไปต่อนะคะ ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ บริเวณด้านบนนะคะของทางเขื่อนนะคะ ก็ขับรถไปเลย ฝนตกนะคะ ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีซุ้มให้เราถ่ายรูปนะคะ ตรงทางเข้านะคะ ก็แชะคนละภาพสองภาพค่ะทุกคน แล้วก็จะมีบริเวณนะคะ เป็นเขื่อนนะคะ เขื่อนกักเก็บน้ำนะคะ เป็นวิวสวยๆนะคะ ก็สามารถถ่ายรูปได้ค่ะ มีทั้งภูเขานะคะ บริเวณด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านบนนะคะ ด้านบนแล้วที่จะเป็นถนนนะคะ ถนนลาดขึ้นไปทางด้านบนนะคะ คือเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยมากนะคะ สามารถชื่นชมธรรมชาติได้ คุณมาเดี่ยวเขาจะเป็นนกค่ะทุกคน เขาบินอีกแล้วค่ะ <laughs> ตามภาพเลยค่ะ นี่นะคะ มองไปสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ รับวิวรับบรรยากาศกันเต็มที่เลยค่ะ จริงๆแล้วจะมีเรือนะคะ เรือให้ไปชมนะคะ ตามบริเวณเขื่อนต่างๆนะคะ ของขุนด่านปราการชลนะคะ ด้านบนแต่แอนนาไม่ได้ลงเรือนะคะ เพราะว่ามีเวลาจำกัดเนาะก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูบริเวณรอบนอกกันก่อนนะคะ ช่วงที่น้ำเต็มเขื่อนนะคะ แนะนำนะคะ คือช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ส่วนถ้าอยากจะได้วิวสวยๆหญ้าเขียวชอุ่มนะคะ เดือนสิงหาตุลาเลยค่ะ งองแงค่ะ หิวค่ะ หิวค่ะ งองแงน่าจะเป็นอย่างนี้เนาะก็จะมากินข้าวกันนะคะ กินส้มตำค่ะ เมนูส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ร้านอาหารนะคะ รับบรรยากาศไปนะคะแล้วก็กลับที่พักค่ะ เดินทางกลับนะคะ ระหว่างเดินทางกลับก็แวะสักหน่อยค่ะ น้ำค่ะ แช่น้ำเห็นคุณมาเดี่ยวไหมคะ ตัวน้อยๆอะค่ะ มีนักท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ ทุกคน เป็นเขื่อนนะคะ เป็นเขื่อนขุนด่านนะคะ ทางบริเวณด้านหน้าเขื่อนนะคะ เขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้เข้าไปเล่นน้ำได้นะ ลงเล่นน้ำได้นะคะ หรือว่าจะถ่ายรูปบริเวณริมเขื่อนนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะคะ ระวังจะลื่นนะคะ มีบริการเนาะ มีห่วงยางบริการด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะทุกคน คือตอนไปช่วงจังหวะนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ แล้วก็กลับที่พักกันค่ะทุกคนค่ะ เหนื่อยเหนื่อยกันมามากแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นที่พักอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นภูตะวันรีสอร์ทนะคะ นครนายกนะคะ น่าอยู่มากๆเลยค่ะร่มรื่นนะคะ อากาศบริสุทธิ์นะคะ มีกลิ่นไอธรรมชาตินะคะแอนนาจะจองเป็นที่พักเป็นบ้านโดมเห็ดนั่นเองนะคะ ราคาไม่แพงนะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ มีแอร์ มีทีวีน้ำอุ่นนะคะ ในราคา 490 บาทนะคะ ราคานี้นะคะคือฟรีขนมปังกาแฟโอวัลตินตอนเช้าด้วยนะคะทุกคน จอดรถนะคะได้สะดวกสบายตรงที่พักเลยค่ะ พักเอาแรงก่อนค่ะพรุ่งนี้ชาร์จพลังต่อกันนะคะ ทุกคนก็ได้รับชมสถานที่ที่แอนนาไปกันแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะสนุกกับคลิปนะคะ ที่จังหวัดนครนายกนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ กดติดตามนะคะ กดถูกใจนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปแอนนาสมิทพาเที่ยวนะคะ คลิปหน้าแอนนาสมิทพาเที่ยวจะพาไปที่ไหนนะคะโปรดติดตามชมในคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้แอนนาขอไปพักผ่อนก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน